เป็นไงผลการวันนี้หนู
ว่า มาแชมป์ครับ
คว้าแชมป์ได้ อันนี้เป็นเส้นที่ไหนครับ
เส้นที่สองครับ
เส้นที่สองเส้นแรก
มวยสร้าง
มวยรอบ 115ครับ
มวยรอบและเส้นนี้ พายทีวี ถือว่าเป็นเส้นใหญ่ไปความภาคภูมิใจของเรา
ดีใจมากครับ
ดีใจมากเลย ยกสองเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ลองไปเดินเดินตามเขาครับ
จังหวะเราไปพลาดโดนหมัด
มั่นใจเกินไปครับ
จังหวะมือตกจังหวะมือตก
ยกสองรู้ไหมว่าเสียเปรียบ
เสียเปรียบ
จังหวะนั้นทนายไอชะ แล้วก็ลูกพี่เขาบอกว่าอะไร
เดินครับจากเดินอย่าง
สั่งเดินอย่างเดียวมีอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
250,000
250,000แล้วยกสามเกิดอะไรขึ้นครับที่เรากลับมาชนะได้
มานะครับ นายทางนี้นะครับ
จังหวะนั้นหมัดขวาฮุก แล้วชนะมาได้เป็นไงครับ
ครับ
มอบชัยชนะให้ใครไฟต์นี้
ก็มอบให้ FC ทุกคนครับแล้วก็หัวหน้าพี่แล้วก็แล้วก็ FC ทุกคนครับ
ได้รางวัลเท่าไหร่อ่ะ
100,000
รางวัลจากไทยน่าจะแสน
เท่าไหร่ครับ
แล้วก็พี่อัดอาชีพเพิ่ม
ทั้งหมดของพวกผมเนี่ยรวม150,000
150,000
รวมเป็นทั้งหมด250,000
250,000
มีเน่เทียบแล้วก็พี่จิมมี่
โอ้โห
รวมแล้วทั้งหมด250,000
อ่ะ เดี๋ยวพี่ถามน้องนิดนึง ตอนนั้นน่ะ มันโดนอะไรถึง เมาขนาดนั้น
หมัดฮุกครับ
มือ
เราโดนเขา
ลูกซ้ายเขาก่อน
เราโดนเขาก่อนนะ
ครับ ไม่รู้ครับ
ตอนนั้นคิดอะไรไหมคิดอะไรไหมคิดถึงใครคิดอะไรไหมตอนนั้น
คิดถึง FC ทุกคนครับ
คิดถึงทุกคนเลยใช่ไหม แล้วฮึดขึ้นมาสู้ต่อ แล้วจังหวะที่เราจะน็อกเขาเนี่ย เราเห็นช่องอะไรยังไงเอาบอกหน่อยยกวินาทีนั้นน่ะ
ต่อยท้องก็วิ่งกระจุกครับ
เห็นเขาจุก
ครับ
โอ้
แล้วหมัดก็ตกแล้วฮุกขวา
ก็เข้าไปใส่เลย วินาทีทองดีมาก จังหวะเข้าไปใส่เนี่ย ลูกไหนที่ทำให้เขาลงไปอ่ะ
หมัดฮุกขวา
หมัดไหนเลยเอาลุกขึ้นมาดิหมัดไหนหมัดนี้เหรอ จอมน็อกเอาท์โอ้โหสมฉายาจริงนะ เคยน็อกมากี่คนแล้วเนี่ย
ไฟติดแล้วครับเนี่ยที่น็อกเอาท์มานะ
ทั้งหมด
แปดแล้วครับ
แปด
แปดถ้าน็อกแปดครับพี่อัดติด
ไฟที่แปด
แปดไฟ
โอ้โห
ไฟแล้ว
ครับผม หลังจากหมดยกสองพี่เจี๊ยบบอกน้องไงครับตอนนั้น
ผมบอกกับนาสันติว่าให้ผ่านยกนี้ไปก่อน ถ้าเราจะแลกยกสามเราค่อยแลกก็ได้ เพราะว่ายกสองน้องเขาน่าจะเสียเปรียบโดนหมัดหลังจากที่เขาบอกว่า เขาเซเราก็เสียเปรียบ ก็ยกสามน้องก็ไม่ยอมแพ้
ครับ
ตอนแรกผมก็นึกว่าจะสู้ยากแล้วเพราะว่าเดียวเล็กวันนี้เขามาดีเหลือเกิน แล้วก็เราวันนี้เราไปจะเสียจังหวะ โดนเตะแล้วหมุนแต่ว่าโชคดีที่น้องมัน
ทำได้
ใจสู้
พี่เจี๊ยบเห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไฟหน้าจะเพชรสมานเหรอครับ
ใช่ใช่คือเรารอ
ครับผม
คู่ชิงระหว่างเพชรสมานกับ คุณศึกน้อย
อ๋อ
ใครชนะก็เราอยากเจอทั้งคู่อ่ะ
ก็เป็นสู้ไฟเลยของ RWS เลย
ไฟของ RWS อ่ะ
ครับ
ที่เราขอชิง
อ๋อ
ขอชิง RWS ไม่ว่าจะเป็นเพชรสมานหรือเป็นขุนศึกน้อยได้หมดอ่ะขอให้ป่าพร้อมอยู่แล้ว
เอาพร้อม พี่อัดผมถามนิดนึงนะ คือจะโกรธกันนะ คิดว่าน้องจะกลับมาได้ไหมนี่เอา
ผมมั่นใจอยู่แล้ว
เรือ โดนขนาดนั้นน่ะนะ
ใช่
โอ้โห
เขาหมัดเขาแน่นอน
โอ้ยวันนี้กลับมาได้จริง โอ้ยเอาเข็มขัดแชมป์เส้นที่เท่าไหร่แล้วน้องอ่ะ
เส้นสอง
ฮะ เส้นที่สองเส้นแรกของอะไร
มวยรอบครับ
ฮะ
มวยรอบ
มวยรอบนี่คือภายนี่คือเส้นที่สองของเรานะถ้าเกิดเจอกับเพชรสมานหรือว่าผู้ชนะนะ ขุนศึกเล็กอยากเจอใครที่สุดน้อง
ขุนศึกเล็กครับ
ฮะ
ขุนศึกเล็กครับ
อยากเจอขุนศึกเล็ก
ท็อปแพรรี่วางไว้ให้
คุณศึกน้อยดิขุนศึกน้อยดิครับผม
ท็อปแพรรี่วางไว้ให้เรียบร้อยแล้วคู่นี้ท็อปแพรรี่วางไว้ให้แล้ว
เต้นด้วยเมื่อกี้เต้นอาปาเจือด้วย
ขุนศึกน้อยนะ เพราะว่าขุนศึกน้อยชิงอยากเจอขุนศึกน้อยนะเอาละครับเอาสุดท้ายอยากจะบอกอะไร FC อยากจะขอบคุณใครบ้างเอา
ขอบคุณ FC ทุกคนแล้วก็ วันนี้มาเชียร์ครับวันนี้ผมทำเต็มที่ทำได้ครับ
ครับ เอาละครับเอาพี่อาจจะพูดอะไรหน่อยนะอยากจะพูดอะไร
ให้กำลังใจนะครับพี่สันติแล้วก็
ครับผม
ค่ายสันติอุบลเรา เป็นสปอนเซอร์เราสนับสนุนนักมวยค่ายพี่สันติทุกคน
ครับ
นะอย่างที่บอกครับว่าทุกไฟต์ถ้าในสังกัดท็อปแฟรี่
ครับ
ต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อย 50,000 บาท
โอ้โหเอาละครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วย